สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ภารกิจวันนี้เนาะนี่ ป่าหญ้าป่าข้าวเนี่ย ข้าวสุก เห็นขวยหนูอยู่ตรงนี้เอาบ่วงมา เอาบ่วงมา ห้าหลังเนาะ บ่วงตะเกียบ เอาบ่วงตะเกียบมาดัก เนี่ยครับบ่วงตะเกียบ ว่าจะหมานไหม ดักไปแล้วสี่หลังเหลือหลังสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวจะดักให้ดู ดัก บริเวณนี้แหละครับ <coughs> บริเวณนั่งเนี่ยแหละครับ <coughs> เพราะว่า มันมีข่วยอยู่ตรงนี้ ดักไปแล้วสี่หลัง ทุก ทุกทางเลย <coughs> ไปตามครับเดี๋ยวดักครับ
เอาเนี่ยครับ
นานี้มันนาดำ นาดำแต่มันมี ทางหลายทางเนาะนี่มันมีข่วยอยู่ตรงนี้ เส้นทางตรงนี้ ดักไว้ติดติดกันเลย เนี่ย ไม่รู้มันจะวิ่งทางไหน เราก็ดักไปมั่ว เนี่ยเผื่อจะหมานเนาะ เนี่ย แล้วตรงนี้ด้วย ดักตรงนี้ด้วย เนี่ยตรงนี้ด้วยขวยมันอยู่ตรงนี้ หมันครับ เนี่ยตรงนี้ด้วย ทุกเส้นทางเลยเนี่ย ตรงนี้ นี่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ทางนี้ เนี่ยตรงนี้ด้วย หนึ่งหลังสองหลัง หนึ่งหลังสองหลังตรงนี้ติดกันเลย ไปตามพรุ่งนี้เช้าครับ ห้าโมงครึ่งแล้ว เรามาดักกุ้งกันเลย เอาบ่วง เอาบ่วงมาดักดู แล้วอาจจะหมานไหมเนี่ยป่าข้าวเนี้ย ข้าวแปลงนี้สุกแล้ว นาดำ เขาเอารถดำนาเนาะนาดำเนี่ย ในนาหวาน ไป
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าเช้า พยายามบ่วงหนูครับ ดักไว้ห้าหลังเมื่อวานเนาะ มีอะไรติดไหมเนี่ย มาเด้อปะทุดู ดักไว้ตรงนี้ ในบ่วง โอ้ไม่มีอะไรต่ำเลย มาไม่ถึงแล้วมั้ง เนี่ย หลังที่หนึ่ง หลังที่สอง ดักให้หนุ่มเมื่อวาน โอ้โหไม่เห็นรู้ตาม โอ้โห นี้ ดักไว้ติดติดกัน โอ้ไม่มีอะไรตามมีแต่รอยวิ่งครับ เนี่ย ดักแบบง่ายๆ แต่มันไม่ง่าย ไหน ในบ่วงหนู ตรงนี้ล่ะ โอ้ ไม่ได้ตัวครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ทำบ่วง ไม่ได้เลย โอ้โห หมดสายลม ยุบยุบยุบ โอ้เด่นยุบ ยำบ่วงแล้วก็ไม่ยำกับดักกุ้ง อยู่ตรงนี้สองหลังครับ ดักกุ้งไว้เมื่อวาน จะมานไหม มาเด้อขอโทษด้วย อย่าบวงดักหนู เมื่อวาน เมื่อวานดัก กุ้งไว้ตรงนี้ มีอะไรเข้าไหม มีกุ้งเหมือนกันครับ พอได้อยู่เนาะ พอได้อยู่ในกุ้ง กุ้งครับกุ้ง นิดนึง ไปดูหลังนู้น ดักหนูก็ไม่ได้เลย ลองดักดูแค่ห้าหลัง แล้วก็ดักกุ้งสองหลังเนี่ย ทดสอบทดสอบ ความหมาน มันจะหมานไหม ลุ้นลุ้น บ่อเล็กๆเอง นี่ปลาขาวปลาสอย มันหมานมันหมานนี่ เห็นไหมครับ เอฟ ซี ทุกคน หมานเนาะ ไปแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวไปเทกันที่บ้านเนาะ แค่นี้ สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ถึงบ้านแล้วครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับถึงบ้านแล้ว หลังจากที่เราเก็บกู้ มากับดักหนูมา กับดักหนูก็ไม่ติด ดักข้างหลังก็เลย มากู้กับ ดักกุ้งสองหลัง บ่อเล็ก ก็เลยมาเก็บเอาโบใหญ่ด้วยครับเนี่ย เก็บเอาโบใหญ่ด้วย อืม ก็หมานอยู่เนาะ มาเสริมกัน ก็หมานอยู่ครับ มันหมานครับเนี่ย ใส่สวยเลย
เทเสร็จแล้วครับ นี่ครับ ที่แรกดักหนู นี่ดักหนูห้าหลัง ดักหนูห้าหลัง ก็เลยหนูไม่ติดบ่วง แล้วมากู้กับดักกุ้งสองหลัง สองหลัง สองหลังก็ได้นิดหนึ่งเนาะ แล้วไป กู้ กับดัก กุ้งที่บ่อใหญ่ ก็เลยได้ขนาดนี้แล้วครับ เข้ามาอยู่ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม มันมันครับ ดักกุ้งได้ ดักหนูได้กุ้ง ปลาซิว <coughs> ดักหนูได้กุ้งปลาซิวเนี่ย มันมันครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ติดตามชมคลิปเต็มได้ทาง ช่องอีสานสระกล่าวด้วยนะครับ กับดัก กุ้งครับ มามันมันครับแซ่บๆครับจะทำเมนูอะไรเนาะ ติดตามชมคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ มันมันครับ ดักกุ้งได้หนู ดักหนูดักหนูได้กุ้งปลาซิว